ต้องคันนี้ครับ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับ ปี 2018 ครับ รถสภาพเดิมๆ สวยๆ ครับ เจ้าของแค่มือเดียวครับคันนี้ รายละเอียดของตัวด้านข้างครับ ได้แม็กครับอลลอยขนาด 16 นิ้วครับ ที่เป็นสี two-tone เลยครับ รายละเอียดของตัวยางครับ ยางมิชลินปี 2021 ครับ กระจกมองข้างครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าครับ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับ ของตัว Duo VTI ครับ ขนาด 1.6 เลยครับ มีระบบของตัวเซ็นเซอร์หลังครับ ให้ระบบของตัว Smart Entry ครับ ภายในครับจะได้เบาะหนังครับ สีครีมเบาะแท้ๆเดิมๆจากโรงงานครับ เบาะเป็น manual ครับ มีพวงมาลัย multifunction ครับ พร้อมระบบของตัว Engine Start Stop ครับ เครื่องเล่นครับ เป็นเครื่องเล่น CD Entertainment ธรรมดาปกติเลย แอร์เป็น manual ครับ เกียร์เป็นเกียร์ CVT ครับ 7 speed เลย เดี๋ยวเราพามาชมเลยของรถเต็มๆคันนี้ด้วยกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการอีกเช่นเคยครับ วันนี้พบกับช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ 2 ครับ ด้านหน้าครับเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพสวยๆครับมานำเสนอกับ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับ ปี 2018 ครับ เลขไมล์ครับอยู่ที่ 130,000 ครับ ราคารถครับอยู่ที่ 459,000 บาทครับสำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่กำลังมองหารายละเอียดตัวรถ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ปี 2018 คันนี้ครับ สามารถเข้ามาดูรายละเอียดรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ ที่ตั้งบริษัทเพชรยนต์ครับอยู่ซอยเสรีไทย 68 ครับแยก 1 มินบุรีกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับ ในส่วนตัวโคมไฟครับ ลูกค้าจะได้ไฟครับที่เป็น anti-reflector ครับ ด้านในจะเป็นหลอดไฟหลอดไส้ฮาโลเจนเลยครับ รายละเอียดของตัวไฟคันนี้ครับ ไฟเลี้ยวหลอดไส้จะอยู่ด้านหน้าของตัวโคมครับ ไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มครับ ตัดด้วยในส่วนตัวไฟที่เป็นหลอด LED daytime ครับ 4 หลอดเรียงตัวเลย ขอบคิ้วด้านบนครับจะมีส่วนตัวสกรีนกลับที่เป็นโครเมียมครับตัดคาดยาวมาเลยครับในส่วนตัวด้านหน้ากระจังด้านหน้า 2 ชั้นโครเมียมสภาพเดิมๆนะครับโลโก้หรือแบชของตัว Toyota ยังมีให้อยู่เหมือนเดิมปกติเลย ไฟฝั่งขวาสภาพเดิมๆนะครับในส่วนตัวไฟที่เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนครับตัดด้านหน้าที่เป็นส่วนไฟเลี้ยวหลอดไส้สีส้มครับมี daytime ของตัว LED ให้ทั้ง 4 หลอดครับเรียงปกติเลย โคมสภาพเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวครับตัดขอบสกรีนด้านข้างเป็นโครเมียมคาดมีลายของตัวงานพลาสติกที่เป็นสี piano black สีดำนะครับ รายละเอียดของตัวงานโคมครับใสๆเดิมๆนะครับคันนี้ไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับ คันนี้จะไม่มีอะไรของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าให้นะครับ งานด้านล่างในส่วนตัวกระจังด้านล่างช่องรับลมเป็นงานพลาสติกครับสีดำครับ3ชั้นเรียงตัวปกติเลย คันนี้ลูกค้าจะได้งานทะเบียนครับที่เป็น 6 ครับกไก่มมาครับ 4284 ครับกรุงเทพมหานครเลย เดี๋ยวผมพามาชูรายของตัวกระจังด้านหน้าเลยกันครับ กระจังด้านหน้าครับสภาพเดิมๆนะครับในส่วนตัวกระจังด้านหน้าที่เป็นงานพลาสติกสีดำนะครับกระจังด้านหน้า3ชั้นไอ้4ชั้นนะครับสภาพเดิมๆโทษทีครับ รายละเอียดของตัวกระจังด้านหน้าครับสภาพเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีรอย ขีดข่วนหรือรอยลักยิ้มของตัวฝากระโปรงนะครับสามเหลี่ยมของตัวฝากระโปรง curve สภาพเดิมๆนะครับให้ดูรอยไม่มีรอยลักยิ้มหรือรอยขีดข่วนของตัวงานของตัวฝากระโปรงนะครับ คันนี้ครับเราจะติดตั้งอะไรของตัวงานฟิล์มครับให้เป็น 40% รอบคันถ้าลูกค้ามาดูแล้วรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนในส่วนตัวงานฟิล์มครับเป็น 60% 80% ครับทางเราทำการเปลี่ยนให้ครับอาจจะเป็นอะไรของงานฟิล์มที่เป็นฟิล์มยี่ห้อธรรมดานะครับภาษีพรบครับเราดูแลครับต่อให้ถึงปีหน้าเลยถึงปี 67 ครับงานกระจกเดิมๆนะครับที่เป็นงานของตัวโรงงานแท้ๆนะครับต้องมีโลโก้ของตัว Toyota อยู่ให้ด้านข้างครับกระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมนะครับไม่มีรอยแกบหรือรอยห่างนะครับแม็กขนาด 16 นิ้วที่เป็นสีเทาโทนนะครับด้านในเป็นสีเทาครับแบบเงานะครับนอกเป็นสีเงินปัดเงาเลยเดิมเลยแม็ก 16 ครับไม่มีรอยปีนรอยขอบฟุตบาทนะครับได้นะครับตรงงานน็อตที่เป็น 5 รูครับแม็กขนาด 16 ด้านหน้าเป็นเบรกดิสครับยางของมิชลินครับปี 2021 ครับขนาดของตัวหน้ายางของหน้ากว้างของยางนะครับโทษทีครับจะเป็นขนาดหน้ากว้างที่ 205 ครับความหนา 55 เป็นยาง R16 นะครับให้ดูลายของตัวปียางครับปียางปี 2021 นะครับ สภาพหน้ายางเดิมๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดนะครับในส่วนของตัวแม็กและตัวหน้ายางนะครับยังสามารถใช้งานในส่วนตัวยางตรงนี้ได้อีกยาวๆครับ ต่อมาครับลายของงานโช้คครับด้านหน้า เดิมๆนะครับไม่มีรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับหรือการถอดของโช้คด้านหน้านะครับซุ้มล้อพลาสติกงานยึดติดทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมปกติครับให้ดูลายของตัวงานหมดยังยึดติดเหมือนเดิม ไม่มีรอยแตกของตัวบังโคลนด้านหน้านะครับ โลโก้หรือแบชของตัว Duo VTI ครับขนาดเครื่องยนต์ที่เป็น 1.6 ลิตรหรือ 1,600 ซีซีมีให้เหมือนเดิมกระจกมองข้างครับเป็นกระจกพับที่เป็นไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ตัดขอบสกรีนด้านล่างที่เป็นงานพลาสติกครับสีดำด้านเลยหูช้างก็เป็นงานพลาสติกสีดำด้านเหมือนกัน ต่อมาครับรายละเอียดของตัวด้านข้างครับด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตัดขอบครับจะเป็นสกรีนของตัวโครเมียมครับกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานครับมีระบบของตัว Safety System ครับ auto alarm การโจรกรรมของบานบุคคลที่ขับแล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้าง งานขอบของตัวกระจกครับตัดด้วยครับขอบที่เป็นสกรีนของโครเมียมนะครับกันศาสตร์ผมทำการแถมให้ติดตั้งให้ลูกค้าประตูทั้ง4บานเลย เดี๋ยวเราพามาดูเลยของตัวด้านในของตัวรถแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหน้าด้วยกันครับ แผงประตูด้านหน้าครับขึ้นรูปด้วยงานพลาสติกครับสีดำครับตัดขอบสกรีนครับด้ามจับที่เป็นสีบรอนซ์เลยมีวัสดุงานพลาสติกที่เป็นสีเบจสีครีมด้านข้างตัดครับด้ามจับเป็นโครเมียมมีระบบของตัว central lock ครับมีวัสดุ soft touch ที่เป็นเบาะหนังสีดำเลยกระจกลดลงเป็นไฟฟ้าครับมีที่วางขวดน้ำขนาด 1.5 ครับพร้อมกับลำโพงด้านหน้าให้ งาน tweeter มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับในส่วนตัวประตูด้านหน้านะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับรอยยึดเป็นปกติเลยรอย mark สีแต้มสีอยู่ครับรอยโครงสร้างของตัวงานเสา A เดิมๆนะครับไม่มีรอยการชนโครงสร้างแน่นอนนะครับเพชรยนต์ warranty ในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100%เลย ให้เห็นรอยของงาน body นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับไม่มีการถอดของตัวชุดประแจครับในส่วนตัวงานเสา A นะครับ แผงประตูฝั่งซ้ายครับด้านหน้าตะเข็บซิลิโคนด้านข้างครับรอยเม็ดอาร์กลมๆเดิมๆนะครับจากโรงงานเลยครับให้ดูรอยซิลิโคนก่อนรอยเม็ดอาร์กลมๆเดิมๆนะครับไม่มีการ ตัดต่อหรือการชนโครงสร้างงานเคาะในส่วนตัว body ของประตูด้านหน้านะครับ ให้ดูลายของตัวลูกยางขอบประตูนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับถ้ามีผมทำการแก้ไขเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ ในส่วนของตัวงานครับเสา B นะครับ body เดิมๆครับสีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยการขันของตัวชุดประแจนะครับหรือรอยสีถลอกของตัว หัวน็อต ในส่วนของตัวงานเสา B นะครับ name plate สติ๊กเกอร์โตโยต้ามีให้ครบเลย ในส่วนของตัวงาน body นะครับของตัวโครงสร้างครับฝั่งประตู ครับฝั่งบุคคลที่นั่งด้านข้างด้านหน้ารอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆเชื่อมจาก robot จากโรงงานเลยครับไม่มีการตัดต่อนะครับในส่วนตัวงาน body ของตัว แผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ ภายในจะได้อะไรของตัวเบาะนะครับหนังสีครีมนะครับเบาะแท้ๆเดิมจากโรงงานเบาะเป็น manual ครับปรับได้สี่ทิศทางปกติครับ ต่อมาครับรายละเอียดของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายครับด้านหลังนะครับด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับตัดสกรีนขอบที่เป็นโครเมียมเลยกระจกแท้ๆเดิมจากโรงงานนะครับ กันสาดผมแถมติดตั้งให้ ภายในเหมือนเดิมครับพลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันตัดขอบสกรีนที่เป็นสีบรอนซ์มีวัสดุที่เป็นสีครีมสีเบจครับพลาสติกตัดครับด้ามจับเป็นโครเมียมระบบ central lock ครับมีวัสดุของตัวหนังสีดำ soft touch ครับกระจกลดลงไฟฟ้านะครับแล้วก็ลายของตัวช่องใส่ขวดน้ำขนาด 1.5 ลิตรมีให้เหมือนเดิมปกติครับรอยโครงสร้างหัวน็อตนะครับของตัวแผงประตูฝั่งซ้ายครับ ด้านหลังนะครับ เหลี่ยมเดิมๆสวยๆงาน body เดิมๆสวยๆนะครับให้ดูรอยเป็นอาร์คกลมๆเดิมๆตะเข็บซิลิโคนลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ ให้ดูริ้วรอยครับดูตะเข็บซิลิโคนรอยจิกไม่มีนะครับ มีปุ่มล็อกเด็กไม่สามารถเปิดจากภายในได้ครับกรณีที่มีเด็กนั่งมาด้วยครับทำการเปิดปิดจากปุ่มตัวล็อกแผงประตูฝั่งซ้ายด้านหลังได้เลย ให้ดูครับรอยริ้วรอยนะครับงาน body เดิมๆสีเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างเดิมๆทุกอย่าง ลายของตัวงาน body ของงานเสาซีไม่มีรอยของตัวงานขึ้นสีนะครับเพิ่มเติมมา ลูกยางขอบประตู รอยโครงสร้างครับ ให้ดูรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับเชื่อมจาก robot จากโรงงานเลย กลมๆนะครับไม่มีรอยเว้าหรือการตัดต่อครับเพิ่มเติมมานะครับ ในส่วนตัวงานเบาะภายในครับของบุคคลที่นั่งด้านหลังนะครับ เบาะสีครีมเบาะแท้ๆเดิมๆจากโรงงานเลย มีหมอนรองคอให้ทั้ง3ฝั่งครับสายชิปบิลมีให้ครับ ส่วนตัว headroom หรือฝ้าเพดานนะครับ ด้านจับของคนด้านหลังมีให้เป็นสีเบจเดิมๆไฟคอนโซลตรงกลางมีให้ครบเป็นปกติเลย ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหรือรอยเปื้อนครับ ถ้ามีผลทำการชำระล้างทำสปาทำงาน refurb แก้ไขลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้วครับ ตรงนี้ให้ดูเลยของตัวงานเบาะนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยย่นนะครับ แม็กด้านหลังครับฝั่งซ้ายแม็กอลลอยขนาด 16 นิ้วเหมือนเดิม ด้านหน้าเบรกดิสด้านหลังเบรกดิสเหมือนกันแม็กขนาด 16 นิ้วน็อต 5 รู หน้ายางขนาดอยู่ที่ 205 นะครับ 55 เหมือนกัน เป็นยาง R16 ครับ ยางปี 2021 ของมิชลินครับ ให้ดูหน้ายางไม่มีรอยฉีกขาดหรือรอยเปื่อยนะครับ แม็กเดิมๆไม่มีปีรอยฟุตบาทนะครับ ในส่วนของตัวซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่าง สวยๆเดิมๆปกติเลย ไม่มีรอยแตกนะครับ หรือการชนโครงสร้างครับ ในส่วนตัวบอดี้ด้านซ้าย กระจังด้านหลังครับแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย ในส่วนตัวไฟท้ายครับ ได้เลยของตัวไฟเบรกที่เป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวครับเป็นหลอดไส้สีส้ม ในส่วนตัวไฟถอยก็เป็นหลอดไส้เหมือนกันครับ ตัดด้วยงานที่เป็นซิงโครเมียมด้านบนคิ้วนะครับ ด้านหลังตัดคาดยาวที่เป็นงานในส่วนตัวงานที่เป็นโครเมียมกันโลโก้และแบชของตัว Corolla Altis มีให้ขนาดเครื่องยนต์ที่เป็น 1.5 ครับ ตัว Type ตัว G ครับตัวนี้เซนเซอร์ด้านหลังมีให้ 2 จุดครับ มีอะไรของตัวงานไฟทับทิมให้ครับด้านข้างทั้ง 2 จุดเหมือนกัน ในส่วนตัวกระจกด้านท้ายครับ กระจกครับเดิมๆนะครับ จากโรงงานเลย มีลายของตัวไฟเบรกครับ เพิ่มเติมไฟดวงที่ 3 ครับ เพิ่มเติมมาจะอยู่หลังกระจกนะครับ ด้านท้าย เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการเปิดของตัวฝาท้ายให้ลูกค้าดูครับ สามารถเปิดได้จากผ่านทางรีโมทตรงนี้ครับ ทำการกดค้างแล้วตรงงานเปิดท้ายกระจกฝาท้ายตรงนี้ได้ครับ ในส่วนของตัวฝาท้ายนะครับ บอดี้เดิมๆนะครับ ให้ดูของน็อตเดิมเดิมๆสวยๆครับ ไม่มีการถอดของตัวฝาท้ายนะครับ หรือการชนโครงสร้างด้านท้ายนะครับตะเข็บซิลิโคนด้านข้าง สภาพบอดี้เดิมๆสวยๆครับ ให้ดูนะครับ ไม่มีรอยของการเชื่อมต่อ หรือการเคาะงานเพิ่มเติมมานะครับ ริ้วรอยของน็อตฝั่งซ้ายเดิมๆสวยๆครับ ร่องเดิมๆรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับ อยู่เป็นปกติเลย งานร่องน้ำครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆลูกยางไม่มีรอยฉีกขาดรอยเปื่อยนะครับ ภายในห้องโดยสารเก็บของด้านหลังครับ ค่อนข้างจะกว้างอยู่แล้ว ให้ดูลายรอยเลยของตัวรอยบอดี้งานเดิมๆนะครับ ไม่มีการเชื่อมต่อเคาะนะครับ เพิ่มเติมมานะครับ รอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆมีไฟเพิ่มเติมให้ด้านหลังของตัวท้าย ด้านหลังนะครับ ในส่วนตัวล้ออะไหล่ครับชุดประแจแม่แรงมีให้ครบครับถ้าไม่มีผมทำการใส่ให้ลูกค้าเบื้องต้นอยู่แล้ว ในส่วนของตัวไฟแท้ๆเดิมๆนะครับต้องเป็นในส่วนตัวไฟที่เป็นของตัวไทยโคอิโตะนะครับทั้งสองฝั่งให้ดูไฟจากโรงงานเดิมๆแท้ๆครับที่เป็นของไทยโคอิโตะครับ ในส่วนตัวกระจังด้านหลังครับฝั่งขวาครับแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติเลย ในส่วนของตัวแม็กฝั่งขวาแม็กเดิมๆนะครับ ไม่มีปีนรอยฟุตบาทนะครับด้านหลังเบรกติดเป็นกันยาง ให้ดูอะไรของตัวงานยางก่อนยางปี 2021 ครับ ยางมิชลินเลยใช้งานอีกยาวๆครับยางยี่ห้อดีครับตรงนี้ถ้าไปซื้อข้างนอกครับเส้นละหลายตังค์ครับตรงนี้หลักหมื่นแล้วครับ ในส่วนของตัวบอดี้ด้านหลังครับซุ้มล้อทุกอย่างสภาพเหมือนเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษโคลนเล็กน้อยผมทำการชำระล้างครับทำความสะอาดถอดล้อทั้ง4ล้อครับทำการทำงาน refurb ครับแก้ไขให้ดูงานบอดี้เดิมๆก่อนหมุดพลาสติกทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมยึดติดปกติครับด้ามจับแผงประตูฝั่งขวาสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดสกรีนที่เป็นโครเมียมกระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ กันสาดผมติดตั้งแถมให้ประตูทั้ง4บานเลย แผงประตูฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาด้านหลังนะครับเหมือนเดิมครับงานพลาสติกขึ้นรูปไม่มีรอยแตกนะครับ ด้ามจับเป็นโครเมียมตัดด้วยสีเบจงานพลาสติกมีวัสดุซอฟต์พาร์ทที่เป็นหนังกระจกเลื่อนลงเป็นไฟฟ้านะครับมีที่วางขวดน้ำให้ รายละเอียดของตัวแผงประตู หัวน็อตเดิมๆนะครับงานบอดี้เสาบีเดิมๆสวยๆครับ ให้ดูรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆนะครับ เชื่อมจาก robot จากโรงงานนะครับไม่มีการเชื่อมต่อหรือรอยว่างของตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับ งานบอดี้ของตัวเสาซี สีเดิมๆครับไม่มีรอยการเก็บงานขึ้นสีนะครับให้ดูรอยสะท้อนก่อน ถ้าเก็บงานขึ้นสีเพิ่มเติมมาจะเป็นงานขึ้นสีนะครับเป็นริ้วรอยเหมือนหยดน้ำเป็นคลื่นนะครับแต่ตรงนี้บอดี้เดิมๆสีเดิมๆสวยๆเบาะด้านในเดิมๆแท้ๆจากโรงงานเลย รายละเอียดของตัวแผงประตูด้านหน้าต่อมา กระจกแท้ๆเดิมๆจากโรงงานมีระบบของตัว auto alarm ครับการจราจรกรรมของตัว ประตูฝั่งด้านคู่หน้าให้ ประตูครับมีด้ามจับเป็นสีเดียวกับตัวรถครับมีระบบของตัว Smart Entry ให้พร้อมเลยกระจกด้านข้างเป็น สีเดียวกับตัวรถนะครับกรอบ มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับกระจกพับเป็นไฟฟ้าครับโลโก้หรือแบชของตัว Duo VTI มีให้พร้อม รายละเอียดครับของแม็กด้านหน้าสภาพเดิมๆเหมือนกัน แม็กขนาด16ครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทยางมิชลินเหมือนเดิม กระจังด้านหน้าแนบชิดติดเหมือนเดิมปกติครับโช้ค สภาพเดิมๆไม่มีรอยถอดนะครับหรือการรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันโช้คนะครับ ให้ดูก่อนอาจจะมีคราบเศษฝุ่นผมทำการชำระล้างทำสปานะครับให้ดูซุ้มล้อพลาสติกทุกอย่างยังเป็นเหมือนเดิมพบปกติเลย เดี๋ยวพาดูเลยของตัวภายในด้วยกันครับ ภายในครับแผงประตู พลาสติกขึ้นรูปเหมือนกันครับด้ามจับ ครับเป็นสี บรอนซ์นะครับ มี ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมครับ กระจกเลื่อนลง เป็น one touch auto นะครับมีระบบของตัวล็อกกระจกครับ central lock ครับอีก3บานที่เหลือเป็นไฟฟ้าขึ้นลงปกติเลยที่วางขวดน้ำมีให้ลำโพงด้านหน้ามีให้ครับโครงสร้างของตัวเสา A นะครับ สภาพเดิมๆครับ ให้ดูรอยโครงสร้างครับ ของตัว โครงสร้างแผงประตูฝั่งด้านหน้าครับรอยเป็นอาร์กลมๆเดิมๆสวยๆงาน body ของตัวเสา B เดิมๆครับเหลี่ยมน็อตสวยๆเดิมๆ ถ้าลูกค้าท่านใดครับสนใจครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของตัวรถหรือไฟแนนซ์ครับกับทางเซเม้งได้ก่อนครับที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้ครับเซเม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวรถครับหรือไฟแนนซ์ตรงนี้ครับเบาะด้านในสีครีมเดิมๆนะครับเบาะเป็น manual ปรับได้6ทิศทางปกติเลยพวงมาลัย multifunction ครับสามารถปรับระบบของตัว Entertainment เครื่องเสียงครับได้ระบบปุ่มสตาร์ทครับเป็นของตัว Engine Start Stop ครับกระจกครับด้านข้างสามารถเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับเลนกระจกได้ซ้ายขวาปกติครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเบื้องต้น ทำการเหยียบเบรกก่อนสตาร์ทนะครับเบื้องต้นตรงนี้ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัยครับ multifunction นะครับพวงมาลัย3ก้าน เป็นวัสดุที่เป็นหนังหุ้มนะครับ มีระบบของตัว Airbag ครับ คันนี้ให้ทั้งหมด7จุดนะครับจะอยู่ด้านหน้า2จุดครับตรงกลาง2จุดด้านท้ายของพวงมาลัย1จุดแล้วก็ด้านท้ายของตัวท้ายรถอีก2จุดนะครับ คอนโซลด้านหน้าพลาสติกขึ้นรูปครับ วงแหวนตัดสกินขอบที่เป็นสีบรอนซ์นะครับ คอนโซลด้านหน้าพลาสติกขึ้นรูปเหมือนเดิมตัดด้วยงานที่เป็นพลาสติกสีเบจครับ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น Entertainment ธรรมดาใส่สีธรรมดานะครับคันนี้ พร้อมกับพอร์ต AUX USB ให้ครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้2จุดนะครับแอร์เป็นแอร์ manual เลยมีปุ่มของตัว power เลยครับขนาด 12 โวลต์ 120 วัตต์ให้เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติครับของ CVT 7 Speed ครับที่เป็น PRND นะครับมีระบบของตัว manual เล่นเกียร์ได้ครับปกติ เบรกดึงมือเป็น manual นะครับคันนี้มีที่วางขวดน้ำให้หรือแก้วน้ำครับได้ปกติU-box ตรงกลางวัสดุของตัวฝาปิดเป็นหนังหุ้มสีครีมนะครับ มี ชั้นถาดรองด้านบนครับด้านใน U-box ค่อนข้างจะกว้างครับคันนี้เกียร์ลิ้นชักมีให้เหมือนเดิมปกติเลยครับ สำเนารถเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการดูสำเนารถให้ก่อน คันนี้รถปี 2018 นะครับ กับตัว Toyota Corolla Altis ครับเจ้าของให้มือเดียวนะครับคันนี้ปี 2018 เลย รายละเอียดครับของตัวแผงบังแดดมีกระจกให้พร้อมไฟคอนโซลตรงกลางมีไฟให้พร้อมกับแผงบังแดดของบ้านบุคคลที่ขับก็มีไฟให้เหมือนเดิมปกติครับ ด้ามจับของบุคคลนั่งด้านข้างมีให้พร้อมเลย แล้วก็บุคคลที่นั่งด้านข้างนะครับไอคนขับนะครับโทษทีครับมีให้ กระจกครับมองด้านหลังเป็นตัดแสงแมนนวลปกติครับ รถสภาพเดิมๆนะครับสวยๆครับเจ้าของให้มือเดียวกับรถปี 2018 ครับตัว Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับปี 2018 เลขไมล์อยู่ที่ 130,000 นะครับราคารถครับอยู่ที่ 459,000 บาทครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดของทางเซลล์เม้งได้ก่อนนะครับที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้เลยครับเซลล์เม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษานะครับตรงนี้เดี๋ยวเราพามาชมรายละเอียดของตัวห้องเครื่องรถด้านหน้าด้วยกันครับ ในส่วนตัวเครื่องยนต์คันนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ที่เป็นเชื้อเพลิงครับเบนซินครับเป็นเครื่องยนต์ของตัว Duo VTI ครับขนาด 1.6 ลิตรครับ 1,600 ซีซีครับแรงม้าครับอยู่ที่ 127 แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ 157 นิวตันเมตรครับคันนี้รองรับน้ำมันที่เป็นแก๊สโซฮอล์91 ครับ 95 E85 ตรงนี้เติมได้หมดนะครับให้ดูสภาพของตัวเครื่องยนต์ก่อนครับ สภาพเดิมๆนะครับฝาครอบเครื่องมีให้ครับไม่มีการดัดแปลงในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับหรือรอยซึมรั่วของตัวน้ำมันเครื่องนะครับให้ดูรอยมาร์กสีแต้มสีทุกอย่างยังอยู่ครบเป็นปกติเหมือนเดิมเลย รายละเอียดของตัวฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยของการถอดของตัวของน็อตฝากระโปรงนะครับรอยเม็ดอาร์คกลมๆเดิมๆตะเข็บซิลิโคนด้านข้างงานบอดี้เดิมๆสวยๆเลย ส่วนกรองความร้อนมีให้ครับสติ๊กเกอร์นกยังมีติดให้ครบปกติรอยเม็ดอาร์คครับงานบอดี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับไม่มีรอยของการชนโครงสร้างนะครับ ให้ดูริ้วรอยของตัวน็อตฝั่งซ้ายครับ เดิมๆโครงสร้างหัวน็อตเดิมๆนะครับอาจจะมีแค่คราบเศษฝุ่นเล็กน้อยผมทำการชำระล้างทำสปาล้างห้องเครื่องครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ลูกค้าก่อนเบื้องต้นก่อนส่งมอบอยู่แล้วให้ดูโครงสร้างครับทุ่นคานด้านหน้านะครับไม่มีการตัดต่อการชนในส่วนตัวคานด้านหน้านะครับ เพชรยนต์วรรณตีในส่วนตัวโครงสร้างอยู่แล้วครับผมลูกค้ารับรถไปเจอรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักครับทางเรารับซื้อคืน 100% เลยเรามีวารันตีดูแลหลังการขายครับดูแลของตัวระบบเครื่องยนต์ครับระบบไฟฟ้าของรถยนต์แล้วก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้า30วันหลังจากที่ลูกค้ารับรถไปตรงนี้ครับลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับผมทำการตรวจสอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวครับตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ครับระบบไฟฟ้าและแบตเตอรี่ให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรายของตัว Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ปี 2018 ครับเลขไมล์อยู่ที่ 130,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 459,000 บาทครับสามารถเข้าดูรถได้ครับที่บริษัทเพชรยนต์เลยครับ สำหรับลูกค้าครับท่านใดครับที่สนใจเลยครับตัวรถ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับปี 2018 ครับรถสภาพเดิมๆครับเจ้าของแค่เบอร์เดียวครับคันนี้เลขไมล์ครับอยู่ที่ 130,000 ครับราคารถครับอยู่ที่ 459,000 บาทครับสามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดรถครับได้ครับที่เบอร์ 0641466023 ครับหรือแอดไลน์ตามเบอร์นี้นะครับเซลล์เม้งยินดีให้ทุกคำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นอะไรของตัวไฟแนนซ์ครับหรืออะไรของตัวรถครับ สามารถเข้ามาดูรถได้ก่อนครับที่ซอยเสรีไทย68ครับแยก1มีนบุรีกรุงเทพมหานครครับทุกอาชีพของลูกค้าครับสามารถออกรถได้ครับลูกค้าที่มีเครดิตครับสามารถฟรีดาวน์ได้ครับคันนี้ผ่อนอยู่ที่5ปีครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 ครับ6กับ7ปีอยู่ที่ 2.99 ครับเรามีบริการการส่งเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ครับตามที่อยู่ของลูกค้าถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้าไปเซ็นเอกสารที่บริษัทครับแล้วก็มีบริการของการส่งรถสไลด์ให้ครับตามที่อยู่ของลูกค้าครับคิดตามระยะทางครับเบื้องต้นยังไงขอฝากรายของตัวรถ Toyota Corolla Altis ครับ 1.6G ครับปี 2018 คันนี้ไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์แชร์นะครับกด Subscribe ครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของทางช่องเม้งเพชรยนต์รถเก๋งมือ2เลยครับ EP หน้านะครับเรามีรายละเอียดของตัวรถคัดเกรดคัดคุณภาพสวยๆนะครับเราจะนำเสนอทางลูกค้านะครับวันนี้เม้งเพชรยนต์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ